ผมจาตุรนต์ ฉายแสงบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย คือในประเด็นเดียวกันเนี่ยนะครับ ผมยัง คิดว่า อาจจะต้องหารือกัน ให้ดีคือผมเป็นประธานคณะกรรมการ คณะกรรมการพิจารณายกเลิกคำสั่งคสช.มาสามครั้งนะครับ แต่ว่าทั้งหมดก็จะเป็นยกเลิกคำสั่ง แล้วก็เขียนบทรองรับ เขียน บทเฉพาะกาล ไม่ได้ไปแก้ตัวพระราชบัญญัติตัวแม่เลย ทีนี้เวลานี้เรามีปัญหาว่าคสช.เขาออกคำสั่งมาแล้วมันกระทบต่อ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น <coughs> ก็คือในเรื่องการสอบให้สอบที่ไหนสอบที่ส่วนกลางหรือสอบที่ภูมิภาคเนี่ยนะครับ พอเขาออกคำสั่งนั้นมา ขณะนี้เรามีสมาชิกเสนอร่างยกเลิกคำสั่ง พอยกเลิกคำสั่ง ถ้าทำสำเร็จ มันก็จะมีผลกลับมาเป็นใช้ กฎกติกาตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ที่มีไว้เดิม ก่อนปี 60 เขายกเลิก คำสั่งเขาออกมาปี 60 นี้คำสั่งอย่างนี้มัน การยกเลิกคำสั่งอย่างนี้มันไม่สามารถไปแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารงานส่วนบุคคลส่วนท้องถิ่น ให้มันดีขึ้นได้ มันได้กลับไปอย่างเดิม อย่างเดิมก็มีปัญหาเหมือนกันเขาก็เลยต้องการจะแก้ ทีนี้พอในการแก้เขาก็เสนอร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลขึ้นมา เขียนขึ้นมานี้ถ้าจะไป แก้ถามว่าจะไปแก้แบบของเก่าของเก่าก็ไม่มี เพราะของเก่ามันถูกคำสั่งคสช.ยกเลิกไป เขาก็เลยเอาการยกเลิกคำสั่งเข้ามารวมอยู่ที่ว่าอยู่ในมาตรา 3เขาถือว่าการยกเลิกคำสั่งแบบนี้เนื่องจากคำสั่งแบบนี้มีศักดิ์เท่ากับกฎหมายเหมือนกัน คล้ายๆก็เป็นเนื้อหาอย่างหนึ่งของ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานส่วนบุคคลส่วนท้องถิ่นไปแล้ว เขาก็เลย เขียนเป็นมาตราหนึ่งคือมาตรา 3ว่าให้ยกเลิกคำสั่งคณะคสช.การเขียนอย่างนี้พอถ้าเรามันก็มีปัญหาท่านชลน่านเสนอเนี่ยก็มีประเด็นน่าคิด ขณะเดียวกันถ้า เราจับแยกกันเลย แล้วเราไปยกเลิกเราไปตัดมาตรา 3ในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานส่วนบุคคลนะครับ ถึงเวลาจะแก้ไอ้พรบระเบียบบริหารงานส่วนบุคคลนี้เนี่ย จะแก้ของเก่ายังไง เพราะของเก่ามันยังไม่มีแล้ว ของเก่ามันถูกยกเลิกไปโดยคำสั่งคสช.และจะเขียนขึ้นใหม่ยังไง พอยกเลิกคำสั่งคสช.เป็นอีกฉบับหนึ่งที่แยกกัน ไอ้ความมันก็กลับมา ความเดิมมันกลับมา คณะกรรมาธิการที่กำลังแก้ระเบียบบริหารงานส่วนบุคคลก็จะไม่สามารถไปแตะต้องมันได้ด้วยเพราะมันยังกลับมาไม่ถึงเนื่องจากว่าจะกลับมาได้จริงๆก็ต่อเมื่อ มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาประกาศบังคับใช้นะ เพราะฉะนั้นถ้าแยกกันก็มีปัญหาแบบนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งถ้ารวมกันไปเลยก็หมายความว่ารับหลักการไปด้วยกัน ถือว่ารับหลักการทั้ง การพิจารณาแก้ไขปรับปรุงร่างพระราชบัญญัติ แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานส่วนบุคคลส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542 และ เนื่องจากรับหลักการในการยกเลิกประกาศคำสั่งคสช.ก็เติมเข้าไปในหลักการฉบับหลักนี้เลยว่าและยกเลิกคำสั่งคสช.ฉบับที่พ.ศ.ก็ บวกเข้าไปเลย การเพิ่มเติมหลักการในชั้นกรรมาธิการ ทำได้ถ้าหากว่า ก็ ที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการมาเคยทำมาแล้วนะครับและสภาก็เห็นชอบมาแล้วก็คือถือว่ารับหลักการไปด้วยกันทั้งแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานส่วนบุคคลส่วนท้องถิ่น และรับหลักการ ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งคสช.ที่เกี่ยวข้อง เมื่อเป็นอย่างนี้กรรมาธิการจะเอาไปรวมกันเข้าแล้วใช้ร่างนี้เป็นร่างหลัก ก็ จะใช้คำว่าน่าจะทำได้ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันทำมาแล้ว ทางกฤษฎีกาก็ชี้แจงว่าก็เนื่องจากรับหลักการมาทั้งสองแบบ ทั้งสองเรื่องซึ่งเป็นเนื้อหาต่างกันเลยเนื้อหาไม่เหมือนกันเลย แต่เมื่อรับหลักการแล้วก็เอามารวมเข้าในร่างหลัก แล้วก็ไปเขียนในข้อสังเกตไว้ว่าได้มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหลักการ แต่ไม่ใช่แก้ไข ไม่ใช่หมายความว่าเป็นการแก้ไขเกินหลักการที่รับไปจากสภาเพราะว่าสภารับหลักการไปทั้งสองหลักการ เพียงแต่เอาไปรวมกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งถ้าวิธีนี้ถ้าจะใช้วิธีนี้ไม่ควรแยกกันลงมตินะครับ และไปตั้งกรรมาธิการแยกกันมันจะไม่มาบรรจบกันมันมาบรรจบกันไม่ได้ถึงเวลามันต้อง รอให้ ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งคสช.มีผลเสียก่อน คณะนี้ถึงจะพิจารณาได้คณะที่จะพิจารณาระเบียบบริหารงานบุคคลเนี่ยเขาถึงจะพิจารณาได้เพราะไม่งั้นมันไม่มีตัวเก่าอยู่ตัวเก่าไอ้ข้อความเก่า มันถูกคำสั่งคสช.ยกเลิกไปแล้ว นะครับนี่ก็เป็นปัญหาซึ่งต้องตัดสินใจ ในความเห็นผมคิดว่าการแยกกลับจะเป็นผลเสียถ้าจับมารวมเสีย โอกาสหาทางออกน่าจะดีกว่า นะครับรับหลักการร่วมกันไปเลยทั้งหลักการที่ต่างกันสองอันเนี้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องทำนองเดียวกันเป็นเรื่องที่มันจะไป ผสมผสานและร่วมกันแก้ปัญหาได้นะครับก็อยากเสนอว่าให้ รวมพิจารณา รับหลักการไปด้วยกันครับ แล้วใช้ร่างระเบียบบริหารร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นเป็นหลัก ขอบคุณครับ